สวัสดีนะครับผม วันนี้ก็มาเจอกันอีกเหมือนเช่นเคยนะครับ มาเปิดกล่องกันเหมือนเดิมนะครับผม ก็ มีกล่อง ไม่ใช่กล่องนะครับผมเป็นการ์ดนะครับผมพูดผิดครับขอโทษที ครับ วันนี้ก็มีไฮไลท์ครับ top 90 นะครับผม ก็กดรับเลยครับผม ทั้งหมดนะครับผม วันนี้ก็มีการอัปเกรดนะครับผม อัปเกรดมา เราจะไปตีบวกกันก่อนนะครับผม ตีบวก3อดัมลาลาน่านะครับผม ผมก็เล่นทีฟูลทีมลิเวอร์พูลนะครับผม ครับตีบวก3อดัมลาลาน่าครับ ใช้แต้มเลยครับผม จะตีเรื่อยๆนะครับ พักหลังผมอาจจะมีการตีบวกตัวนะครับผม ก็มีคนแนะนำมาก็ขอบคุณสำหรับคำวิจารณ์นะครับผม ที่ทำให้ผมได้คิดอะไรบางอย่างนะครับผม ก็ไม่ตอนนี้ก็ไม่คิดอะไรมากครับก็กดครับผม ก็คิดว่าน่าจะติดนะครับผม ติดนะครับ อดัมลาลาน่าครับผม ขอบคุณจริงๆนะครับผม ก็ยังไม่หยุดนะครับผม เป็นเจมิลเนอร์นะครับผม ไม่ต้องใช้อะไรมากครับ ตีเลยครับ เพราะว่าจะใช้แต้มตัวนี้นะครับผม แตกนะครับ เจมิลเนอร์ ก็ขอบคุณที่ทำให้ลิเวอร์พูลได้หลายอย่างนะครับผมสำหรับเจมิลเนอร์ เฮ้ย จะตีบวกอีกตัวนึงครับผม วันนี้จะมาเปิดการ์ดนะครับผม ก็ดีเยลลอฟเลนไปเลยครับผม มีขาย2ตัวด้วยได้ไหมได้นะครับผม ก็ใช้2กับ1นะครับผม ดีเยนลอฟเลนนะครับอยู่ตรงไหนครับ ครับผมดีเยนลอฟเลนนะครับผม กดไปเลยครับ2กับ1นะครับผม ต้องขอให้ติดครับ ขอให้ติดครับ แตกอีกแล้วนะครับผม แตกเลยนะครับ เป็นศูนย์ไปเลยนะครับผม ไม่ได้คิดอะไรมากครับ ไปซื้ออีกครับ ต้องการติดอีกตัวนึงครับ เราอยากจะได้แต้มมากครับ ตอนนี้ อยากให้ถึง900มาก มาดูซาโก้นะครับผม วันนี้เราจะใช้บวก2มั่งนะครับผม จะลองดูว่าติดหรือเปล่า มาดูซาโก้นะครับผม กดอัปเกรดครับ บวก2ก่อนนะครับ ต้องการบวก2โอเค แล้วก็มาอัปเกรดนะครับผม เป็นบวก3ตัวฮอนานะครับ ขอให้ติดนะครับผม ติดนะครับผม ต้องติดนะครับ ต้องติดแล้วละ ติดแล้วนะครับผม บวก3ขอบคุณจริงๆครับ ก็ได้แต้มมาแล้วครับ เป็น 1,000 นะครับผม ก็ซื้อนี้มานะครับผม เพราะจะมี MP ให้นะครับผม MP ก็เป็นเงินสามารถซื้อท็อป300ได้นะครับ ท็อป300ซื้อแบบไม่ต้องเสียตังค์นะครับผม ผมจะซื้อก็เป็น 06 นะครับ 1 ใบ เพราะมันได้แค่1ใบใช่ไหม เสียแคสไหม ไม่เสียแคสนะครับผม ไปครับ โอเค ครับผม ก็มาเปิดกล่องกันนะครับผม เปิดการ์ดนะครับ เปิดกล่องอีกแล้วปากผม กดเลยครับ บับ บวก2ถึงบวก5ครับ 2011 นะครับผม 700,000 ครับ โทมัสมุลเลอร์ครับ เดี๋ยวตีบวก4ครับ ท้ายคลิปครับ วิเอล่านะครับ อยากได้มากครับผม อยากได้มาบวกกับตัวในทีมนะครับผม โอ้โห ครับผม โอ้ ยังเหลือการนี้อีกใบหนึ่งครับผม เดี๋ยวเราจะเปิดไฮไลท์กันนะครับผม 200,000 ครับ ชไวนี่ชไนเกอร์นะครับผม น่าจะเรียกถูกนะครับ ท็อป 90 ครับผม กดเลยครับ โรนัลโดครับ แล้วก็ไปกดที่ตัวสุดท้ายนะครับผม เพราะเราจะได้ตัวสุดท้ายนะครับผม จะได้ไม่ได้ครับ ขอเป็นท็อป 10 ตรงนี้แล้วกันครับผม ขอมีแสงออกมาครับ แสงสีทองนะครับผม จัดมา วันนี้แสงไม่ออก ไม่เป็นไร ตีบวกท้ายคลิปครับ บวก4ครับผม ถ้าติดบวก4ผมจัดบวก5ให้อีกครับ 3นะครับโทมัสมุลเลอร์ ใช้บวก1นี่แหละครับไม่ต้องเปลืองมากครับผม ไปเลยครับทีละตัวถ้าติดนะครับผมจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ ถ้าไม่ติดครับจะต้องไม่เสียเวลาแน่นอนสำหรับโทมัสมุลเลอร์นะครับผม 1,600,000นะครับผม ติดกัน2ที1ครับ2แล้วนะครับผมไปครับอัปเกรดไปเลยโทมัสมุลเลอร์ครับผม คุณจะดำไหมดำไหมดำไปแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจากที่โทมัสมุลเลอร์นะครับผมดำ2ครั้งเลยครับ ก็ ไม่มีอะไรพูดมากนะครับผม ก็ขอบคุณที่ชมคลิปนะครับผม สำหรับคนที่ชมคลิปอยู่ก็ขอให้กดติดตามนะครับผม แล้วก็ กดแชร์คลิปกันด้วยนะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ